สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวส่งโต๊ะหมู่บูชานะครับ เป็นพี่พนักงานลูกค้าเก่านะครับ เคยทำตั้งแต่สมัยพระรามสามแล้วก็แถววิภาวดีนะฮะคุณลูกค้าทำ service ให้ปตทนะดูแลระบบต่างๆนะครับ นี่เป็นสักทองแท้เนื้อไม้อีกเป็นร้อยปีบวกบวกไม้เกรดเองานคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับ อันนี้เป็นหมู่ หมู่เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดหน้าเก้าเป็นสักทองแท้นะครับ ฐานจะเมตรคูณเมตร แล้วก็วางของไหว้ได้นะครับ เป็นสักทองแท้ พวกนี้จะเป็นงานเข้าริ้นยึดสกรูหมด ด้าน top ด้านบนเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับคุณลูกค้า ด้านล่างขัดทำสีเหมือนด้านบนเลยนะครับ เนียบมากเข้าริ้นยึดสกรูพวกเนี้ย ไม่ได้ชนหน้าไม้นะครับเข้าริ้นเข้าเดือยฮะตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ยึดสกรูอีกทีนึงงานเกรดพรีเมียมมาก ไม้สักทองเกรดเอไม้มงคลไม้แห่งโชคลาภ คุณพี่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นนะครับแล้วงานพรีเมียมมากๆเลยนะครับปลวกไม่กินมอดไม่กินใช้ไม้เกรดเอไม่มี ไม่มีมอดไม่มีปลวกนะครับเป็นไม้ที่มีความ strong ไม่มีกระพี้ไม่มีตำหนินะครับไม่มีรูนะครับ โดยช่างเฉพาะทางเดี๋ยวผมจะหงายให้ดูข้างล่างนะครับ ขัดทำสีหมดนะฮะเนี่ยฮะ มีคานแข็งแรงมากขัดทำสีหมดนะครับเป็นเข้าริ้นเข้าเดือยหมด คุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานไม้แท้ ไม้จริง งานคุณภาพเกรดพรีเมียมมาดูได้ที่ WP Furniture นะครับ หรือจะ inbox มาทางเพจก็ได้นะครับ เป็นสักทองแท้ เป็นไม้มงคลอยู่ได้ตลอดนะครับ เงินคุณพี่หาได้แต่ไม้ดีๆ งานเกรดพรีเมียมอย่างนี้หาไม่ได้เลยครับโดยช่างเฉพาะทางนะเราเป็น expert ผู้เชี่ยวชาญด้านไม้แท้ไม้จริง เนื้อไม้ที่เป็นร้อยปีงานคุณภาพเกรดพรีเมียมทำแต่ไม้สักอย่างเดียวไม้อื่นไม่ได้ทำไม้อัดไม่ได้ทำนะครับ คุณพี่ให้พระให้เจ้าเป็นสิริมงคลนะครับ ไม้มงคลมีเก้าชนิดหนึ่งในนั้นราชาของไม้ไม้สักทองนะครับ ให้พระให้เจ้าเป็นสิริมงคลท่านจะประทานพรมากับพี่และครอบครัวนะครับ พี่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ